ສະບາຍดีทุกคน หลังจากเราไปต่อวีซ่าเนาะ เราเลือกให้เพิ่นส่งมาทางไปรษณีย์ก็ฮอดแล้วเนาะ ฮอดแต่วันที่ยี่สิบแปดแล้วเนาะ พอเราคาลูกน้อยเราก็เลยว่าบ่ได้ไปเอาเอง คันไปเอาเองก็ประมาณสี่สิบนาทีก็ฮอดแล้วจั่งซี้นะ กลับไปกลับมาก็ประมาณชั่วโมงปลาย แต่ว่าบ้านย่าเราก็ใกล้แถวนั้นเนาะ บ้านย่าเราขี่ไปประมาณสิบนาทีก็ฮอด แต่อั่นเราก็บ่ได้บอกย่าเราไปเอาให้อะนะ เพิ่นสามารถไปเอาให้ได้จั่งซี้นะ เพิ่นเราก็เพียงแต่ว่าเอาใบบิลแสดงให้เพิ่น เพิ่นก็เอาให้เรา แต่ค่าฝากมานี่ก็ประมาณ สิบแปด หยวนเนาะ มาฮอดบ้านนี่เราก็จึงเอาเนาะ จึงจ่ายเพิ่น อันนี้ก็แม่นส่งเอกสารเพิ่นก็ติดแน่นหนาดี ส่งเอกสารบ้านเพิ่นเนาะ มันก็จะมีพวกส่งแบบพัสดุด่วนก็คล้ายๆส่งเอกสารด่วนอิหยังเลย แต่คือเราต้องมีพาสปอร์ตเนาะ อยู่นี่จะสะดวกสบายแบบติดตัวเราหั้นนะ เวลาเราไปธนาคารบ่ก็ต้องใช้พาสปอร์ต เพราะว่าเราบ่แม่นคนจีนเนาะ แล้วก็พาสปอร์ตหั้นเวลาไปขึ้นรถไฟความไวสูงก็ใช้พาสปอร์ต ไปขี่รถเมล์ก็ใช้พาสปอร์ต เวลาสแกนเข้านี่เข้าหั้นจั่งซี้มันก็จะง่ายแหน่ เวลาแบบเราไปนี่ไปหั้นมันก็สะดวกแก่เราเองหั้นนะ ตอนมาจีนทำอิฐแม่นชุดที่สองแม่นเราแล่นวีซ่าเอง ประกอบเอกสารตามเว็บไซต์สถานทูตอยู่จีน แล้วก็ส่งลิงก์ไป เราก็บอกว่ามื้อใดที่เราจะเดินทาง เพิ่นก็นัดเรามา หลังจากนั้นเรายื่นเอกสารไปประมาณสามสี่มื้อเราก็ได้วีซ่าจีนมาเนาะ อันนี้แม่นรูปที่ถ่ายอยู่ลาวเนาะ อันนี้แม่นรูปที่ถ่ายอยู่จีนแต่ปี สองพันสิบเก้า ก็สามารถเอามาต่อวีซ่าได้เนาะ ทั้งปี สองพัน